ก็ได้นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือ พอเขาเชิดหน้าขึ้นนิดนึง เชิดหน้าขึ้นนิดนึงเนี่ย ปลายใบพัดมันจะห่างเสา ปลายใบพัดก็จะกระดกห่างเสาออกไป ประมาณ10เซนถึง15เซน พอลมแรงๆมันก็ไม่ตีเสา พี่นึกภาพออกไหมครับ หน้า2เนี่ยจะเห็นไหมครับด้านล่างเขาเขียนว่า4ดีกรี ก็คือกังหันเนี่ย พอเชิดหน้า4องศาปุ๊บเนี่ย ใบพัดก็จะกระดกออกห่างออกจากเสา ปลายใบก็จะไม่ตีเสาเวลาลมแรงๆนะฮะ ทีนี้ มา ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เหล็กฉากด้านบนเนี่ย ด้านนี้จะห่างอยู่ประมาณสัก10 12 13 มิลแต่ด้านล่างนี่จะห่างประมาณ20 มิล ต่างกันอยู่ประมาณ7 มิล เลยทำให้ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ย เชิดหน้าไป แหงนหน้าไป4 ถึง 5 องศา วัตถุประสงค์ก็คือเวลาประกอบเรียบร้อยเนี่ยปลายใบพัดมันจะกระดกห่างออกจากโคนเสาเวลาลมแรงๆมันก็ไม่ตี แล้ว ใบพัดยาวเท่าไหร่ เผื่อไว้อีก5 เซน ล็อกหูสลิงยึดสลิงตรงนั้นนะครับจะได้ไม่โดนสลิงนะครับ โครงสร้าง ทีนี้หน้า3นี่ เดี๋ยวผมมีใบทัดไม้บรรทัด แล้วเดี๋ยว ลองวัดดูว่ามันห่างกี่มิลตรงนี้กี่มิลนี่ยาวเท่าไหร่กี่เซนอะไรเงี้ยนะครับลองดู ลองวัดแล้วก็ วัดด้วยตัวเองแล้วจะจำได้นะครับ โครงสร้างหน้า3ผ่านไปนะครับ ทีแรกผมไม่เข้าใจอ่ะ ผมทำไงดีเอ๊ะผมก็ดู ตัวแรกเลย เนี่ย ปกติดุมล้อรถหยิบดุมล้อรถมา นี่คือดุม นี่คือดุมล้อรถที่เป็นล้อตามนะครับ จะเป็นรถเก๋ง รถปิกอัพก็ได้ เอาวางตรงนี้เดี๋ยวร่อนช่วยจับ ถ้าเพลาขับ ล้อที่มันติดกับเครื่องยนต์น่ะขับเคลื่อนล้อหน้า เราก็เอาล้อตามล้อหลัง ถ้าขับเคลื่อนล้อหลังเราก็เอาล้อหน้าอันนี้เป็นของโตโยต้านะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็มีโตโยต้านิสสัน โตโยต้านิสสัน แล้วก็ฮอนด้า ไม่รู้อันไหนที่เป็นล้อตามผมซื้อหมด ที่มันหมุนหมุนเฉยๆนะครับเนี่ยแค่นี้มันก็หมุนตามแล้วเห็นไหมผมเอามือหมุนก็หมุนแล้ว อ่ะถอดตัวนี้ออก ครั้งแรกเลยซื้อมา4ดุม เขาคิดผมดุมละพัน พอผมบอกเนี่ยผมจะเอาไปสอนเด็ก อ่ะเหลือ900พอรุ่น2มาไปซื้ออีกรอบนึงอ่ะเหลือ800สุดท้ายผมไปซื้อบางพีเหลืออยู่400 500นะครับ ที่บางพีเมืองใหม่บางพลีนะครับเนี่ยเห็นไหมล้อตามเฉยๆ ถอดเอาเฉพาะชุดนี้ออกมาเท่านั้นเองอ่ะช่วยยกหน่อย ถอดเอาเฉพาะชุดนี้ออกมาเท่านั้นเอง นะฮะถอดเอาแค่ชุดเนี้ยที่มันหมุนเฉยๆเนี่ยออกมานะครับก็คลายน็อต4ตัว1 2 3 4ปุ๊บก็จะได้ชุดนี้ออกมาแล้วออกมา ครั้งแรกผมไม่รู้ผมเอาเลื่อยตัด สว่านเจาะจาก4หุนกลายเป็น6หุนเลยเจาะเป็น5หุนมั่งกลายเป็น6หุน ผมก็ไปดูเอ๊ะผมก็ดูในซีดีที่ให้ไปเนี่ย เอ๊ะมันมี อยู่ครั้งหนึ่งที่ฝรั่งเขาจัดอบรมแล้วผมเห็นเขาถือค้อน ผมก็เลยกลับไปค้นในซีดีที่ผมแจกให้ไปค้นดูเอาเว้ยเขาใช้ค้อนตอกป๊อกป๊อกก็หลุดแล้ว แต่ผมไม่รู้ไงด้วยความที่ผมไม่ทราบผมไม่รู้วิธีถอดเขาผมก็เอาค้อนเอาเลื่อยตัดแล้วสว่าน เจาะ จาก12 มิลกลาย จาก4หุนกลายเป็น5หุนกลายเป็น6หุนเสียศูนย์เลยกลายเป็นน็อตใหญ่โตมโหฬารเลยนะฮะวัตถุประสงค์ตอกตัวนี้ออกเสร็จปุ๊บเราก็เอา stud มาใส่แทน เราก็ไปซื้อ stud ตัวนี้มาใส่แทน นะครับ stud ก็จะเป็นเส้นเส้น12 มิล นะครับมันจะมีเกลียว หยาบกับเกลียวละเอียดให้ซื้อเกลียวละเอียดนะฮะ มันจะมีอยู่2ชุด ตัดนี่เส้นละ ถ้าซื้อกรุงเทพประมาณเส้นละ30ซื้อชลบุรีประมาณ60ตอนน้ำมันขึ้นตอนนี้เหลือ9เป็น90แล้วตอนนี้เริ่มลดเหลือสัก70กว่าบาทนะครับ ส่วนน็อต กล่องน็อตอยู่ไหน ส่วนน็อต ก็ต้องใช้น็อตรุ่นนี้นะฮะ หัวน็อตมิลเป็นระบบมิลดำ 12M คูณ 1.75 นะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างในนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงเบรกมาถ่ายรูปได้ทุกชิ้นเลยนะครับก็เป็นน็อตชุดนี้ เมื่อก่อนผมซื้อตั้งแต่ตัวละบาทกว่าๆจนถึงตัวละ5บาท แต่พอผมซื้อทีละเป็นพันๆตัวเลยผมซื้อน็อตทีเยอะๆเขาก็ลดราคาให้เหลือ2บาทกว่าๆนะครับ ทีนี้เรื่องโครงสร้าง เดี๋ยวนะครับตกลงกันก่อน สงสัยก็ต้องถาม ถ้าใครสงสัยปุ๊บถามผมเลย คนอื่นจะได้ทราบด้วยแต่ถ้าใครไม่ถามผมถือว่าเข้าใจแล้วนะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
ค้อนที่ตอกไปที่ดุมล้อที่ตอกไปตรงๆหรือว่ายังไงฮะหรือว่าตอกจากด้านหลัง
อ๋อ ตอกให้หลุดเฉยๆตอกเนี้ยป้อง
ตอกที่ตัวน็อต
ตอกที่ตัวน็อตครับ
มันจะเด้งออกมาเอง
ครับผมก็จะใช้เหล็ก2แผ่นวาง ให้พอดีหัวน็อตข้างล่าง แล้วค้อนตอกป้องป้องมันหลุดเลย นะครับ เดี๋ยวผมไม่ได้เอาตัวอย่างที่ถอดแล้วมาดู ไม่เป็นไรก็ตอกเคาะอย่าไปเคาะป๊อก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  เคาะปั้ง พยายามเคาะให้น้อยที่สุดแล้วหลุดไปเลยไม่งั้นมันอาจจะไปโดนหน้าแปลนเสียศูนย์อะไรพวกนี้นะครับหาอะไรเนี่ยเป็นเหล็กง่ามรองไว้เป็นร่องเคาะปั้งหลุดเลยนะครับ อย่าจะไปเคาะบนนี้ให้ถอดออกมาก่อน ถอดออกมาแล้วระวังพวกเศษเหล็กสนิมอะไรจะเข้าลูกปืนพยายามหงายไว้แล้วก็ เคาะป้องหลุดเลยนะครับ
คอนี่คอน็อตตัวเดียวแล้วคอทั้งสี่ตัวฮะ
4ตัวเลยครับ4ตัวแล้วเราก็ใช้ stud นี้แทน แล้วเรามาใช้ตัด stud ตัวนี้แทน มันจะมี stud ที่ตัดแล้วอยู่นะ หยิบมา ฝั่งนี้ นะครับ จาก stud ยาวๆ ผมก็จะตัดเหลือประมาณ9นิ้วนะครับตัวเนี้ย ถ้าดูในแบบเขาจะบอกให้ตัด8นิ้ว เดี๋ยวมันมีเหตุผลทำไมผมตัด9นิ้วแล้วก็จะมาใส่ตัวนี้ชุดนี้แทนเป็นตัวยึด แบริ่งก็คือลูกปืน แม่เหล็กแผ่นหลังกับแม่เหล็กแผ่นหน้าแล้วก็ใบพัดให้หมุนไปพร้อมๆกัน นะฮะ ทีนี้ ถ้าดูในตำรานี้ขายที่ยุโรปกับอเมริกา อะไรส่วนใหญ่จะเป็นสเปค ยุโรปกับอเมริกาทั้งหมดเลยนะครับเขาเลยบอกว่าถ้าคุณจะเอาระบบมิลก็ให้เลือกเอามิล ถ้าคุณจะเอาระบบ หุน ก็ให้ยึดระบบหุนเป็นหลักหนังสือเล่มนี้จะมีทั้งมิลและหุนนะครับ พี่ซื้อแป๊บ8หุนหน่อย ซื้อแป๊บนิ้วหนึ่ง ร้านนี้บอกหยิบให้เลยแป๊บนิ้วหนึ่งแต่ไปอีกร้านหนึ่งพี่ซื้อแป๊บ25นิ้ว25มิลหน่อย ไม่มีอ่ะแป๊บ25มิล พี่มีแป๊บนิ้วหนึ่งไหมมีเห็นไหมฮะคนไทยจะคุ้นเคยกับมิลกับหุนงั้นเราก็เลือกเอา งั้นบางครั้งผมวัดผมจะวัดเป็นนิ้ว แต่พอบางทีละเอียดละเอียดเนี่ย ผมต้องเอาวัดเป็นมิล เพราะว่า ผู้ช่วยผม เพราะผู้ช่วยผมบางทีเขาแบ่งไม่เป็น ผมต้องบอกวัดมากี่มิลกี่มิลอย่างเงี้ยเขาจะรู้แต่ถ้าบอกว่า3/8 24 ทับอะไรเงี้ยเขาจะไม่เข้าใจไงฮะนะฮะ เรื่องโครงสร้างนะครับคร่าวๆเดี๋ยวพอเบรกปุ๊บเดี๋ยวผมจะเอาปากกาเขียนไว้แล้วเท่าไหร่เท่าไหร่วัดเสร็จแล้วเขียนใส่แผ่นนี้เลยเขียนใส่ชุดที่ผมแจกเนี่ยไม่ต้องกลัวเลอะนะฮะ เพราะชุดนี้อยู่ในเล่มนั้นมีนะครับ ต่อไปหน้า5เนี่ย ก็จะเป็นเรื่อง ลักษณะ การงอของหางเสือเดี๋ยวเช้านี้ผมสรุปภาพรวมๆก่อน แล้วเดี๋ยวพอพักเบรก เจาะเข้าเรื่องเลยนะครับ ไปเอาหางเสือมาที ดูหางเสือมา เดี๋ยวการแบบหางเสืออะไรผมจะอธิบายว่ากว้างคูณยาวเท่าไหร่ยังไงนะครับ ปอแก้วบอกเจ้าหน้าที่ว่ามีไมค์แบบ ไม่มีโอเคอ่ะ งั้นช่วยใส่เข้าไป ทีนี้ กังหันลมเนี่ย ถ้าจุดหมุนมันอยู่ตรงกลางผมเป็นเสาใช่ไหมครับผมให้พัดมาติดตรงนี้เลย หมุนลมมาทางไหนก็หมุนหมุนหาลม กังหันนี่จะไม่หมุนอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่หมุนอย่างนี้แล้วไม่หมุนอย่างนี้ไม่ วันหนึ่งมันจะหมุนอยู่แค่วันหนึ่งนี่จะหมุนอยู่แค่ประมาณขนาดนี้ ตกเย็นมาลมมันเปลี่ยนทิศมันถึงจะหมุนกลับมาทางนี้ แล้วลมจะไม่หมุนสเปะสปะนะครับมันจะหมุนอยู่ซ้ายๆมัน อยู่นิดๆหน่อยๆเท่านี้เองนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วถ้าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางย้ายมาอยู่ตรงนี้ เสาพี่ต้องแข็งแรง สลิงต้องใหญ่โต พี่ถึงจะสู้ลมพายุได้ นึกภาพไหมครับ ถ้าพี่ไม่พังพี่ก็ชนะ ถ้าไม่กังหันไม่พังก็กังหันชนะ แต่ส่วนใหญ่กังหันแพ้หมดใบหัก เสาล้มหมดนะครับ ทีนี้กังหันชนิดตัวใหญ่ๆเนี่ยของฝรั่งเนี่ยมันจะมีตัวจับศรลม ศรลมมันจับปุ๊บตรงนี้ปุ๊บมันจะสั่งมอเตอร์ไดที่เอว ที่คอเขาเนี่ย มอเตอร์ไดขับให้เขากังหันหันไปหาลม เพราะฉะนั้นกังหันตัวที่ใหญ่ๆเขาจะพัฒนาให้ไม่มีหางเสือแต่จะมีตัวจับศรลมแทน แล้วพอความเร็วลมเกิน พอลมเริ่มมาปุ๊บ1 เมตร2 เมตรก็จะมีตัวสั่งไปอีกที่ชุด control ว่า อ้าวลมเริ่มมาประมาณ2 เมตรแล้วมอเตอร์ได้สั่งขับเลยสั่งขับใบพัดสตาร์ทใบพัดก็เริ่มออกตัว เหมือนอุ่นเครื่องรอนึกภาพไหมครับ พอลมถึง3 เมตรปุ๊บอ่ะสั่ง cut in จ่ายกระแสเข้าจ่ายกระแสให้วงจรได้เริ่มจ่ายพลังงาน หมุนไปหมุนจนลม3 เมตร10 เมตร15 เมตร20 เมตร พอลม25 เมตรอ้าวมันจะเป็นพายุแล้วนี่ มันเกือบ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเป็นพายุแน่พังแน่ๆก็จะเริ่มสั่งให้ชุด เบรก ดัมเบรกก็จะบีบ hub ตัวนี้ บีบ hub ชุดหมุนตัวนี้แตะเบรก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 ชะลอความเร็ว ปลายใบพัดก็จะมีเป็นระบบการแก้นไอ้ ก้านไฮดรอลิก ดันไปที่ปลายใบดันไปที่ปลายใบให้ปลายใบเนี่ย ลาลมคือต้านลม เพื่อ control speed ควบคุม แต่ถ้าลมเกิน25 เมตรไม่เอาสั่งหยุดเลยไม่งั้นอันตรายเขาก็จะสั่งหยุดพักนะครับ เคยมีกังหันผมถ้าดูดีๆในซีดีเนี่ยผมจะมีภาพกังหันล้มกังหันไฟไหม้อะไรให้อยู่นะครับตัวใหญ่ๆของฝรั่งเขาทำตัวผมเองยังไม่เคยทำกังหันไหม้ แต่แค่ ขดลวดมันร้อนแล้วแม่เหล็กมันกระเด็นออก จากแม่เหล็กแรงสูงชนิดนีโอไดเมียมเนี่ยกลายเป็นแบบเหมือนคนง่อยเปี้ยเสียขาเลยแบบจากแรงปึ้งปึ้งกลายเป็นแบบแปะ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 ไม่มีแรงเลยเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ มาตรงนี้ต่อ หนังสือเล่มสีชมพูเนี่ยจะเป็น พอพูดในเรื่องวิชาการก็เป็นวิชาการ พอได้เรื่องเล่าเหมือนผมเนี่ยก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าเพราะฉะนั้นจะแบ่งเป็นสองส่วนมาทางนี้โนมา
อาจารย์ครับ
โนเลออนมาครับ
นิดนึงครับไอ้สายไฟเวลาใส่เข้าไปมันจะมีโอกาสมันหมุนแล้วจนขาดได้ไหมครับ
มันมีโอกาสที่จะหมุนครบ360องศา1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งได้ แต่ด้วยความที่ว่า สายยืดหยุ่นสายเนี่ย สายที่ร้อยลงมาจากข้างล่างเนี่ยมันจะให้ตัวได้พอมันหมุน1รอบมันก็จะหดขึ้นไปหน่อยนึงหมุน1รอบมันก็จะหดขึ้นไปอีกหน่อยนึง วันหนึ่งจะมีลมประมาณ 8-14 ชั่วโมง วันหนึ่งจะมีลม 8-14 ชั่วโมง และอีก10ประมาณ10ชั่วโมง ลมจะนิ่งบ้านเรา เราจะเหมือนเราหมุนหนังยางครับจับหนังยางยืดออกแล้วหมุนตีเกลียวไป1เกลียว2เกลียว พอลมสงบปุ๊บ เขาจะหมุนคืนตัว คลายตัวเองนะฮะ คือพอเขาหมุนเสร็จปุ๊บ หมุนไป1รอบ2รอบ3 4รอบแล้วเนี่ย พอลมสงบปั๊บเดี๋ยวเขาจะมีโอกาสคืนตัวอยู่นิดนึงคืนตัวกลับมา เพราะฉะนั้นที่ผมไปทำมายังไม่มีใครต่อว่าว่าสายขาด ถึงเวลาหนึ่งเขาก็อาจจะมีลมบางครั้งเขาจะมีสิทธิ์ที่หมุนกลับด้านนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโคนเสาเนี่ยอย่าให้สายตึง ถ้าสายตึงก็จะบิดบิดบิด ไม่มีการให้ตัวได้เพราะฉะนั้นโคนเสาเนี่ยผมจะเว้นเอาไว้ประมาณ50เซนให้เขาสามารถหดตัวขึ้นไปได้ พอลมสงบเขาก็หมุนคืนสายก็จะหย่อนกลับลงมานึกภาพออกนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะสรุปข้อนี้ก่อนสรุป ลักษณะ หน้า5เนี่ยนะครับว่า มันหลบพายุได้ไงเมื่อกี้ผมบอกเอาจุดหมุนเอาไว้ตรงนี้ ถ้าเสาไม่พัง กังหันก็ชนะเหมือนตัวผมใบพัดที่อยู่วัดป่าเมื่อวาน แต่ส่วนใหญ่เจ้าของเขาก็จะไม่ยอมปล่อยให้กังหันทำงาน เราก็จะมีระบบเบรกระบบ เบรกสวิตช์บ้างหยุดเข้าเกียร์หยุดเข้าบ้างนะครับ อย่างที่วัดป่าเมื่อวานนี้ก็จะ เข้าเกียร์ แล้วก็ผูกใบพัดรู้ว่าพายุจะมาเนี่ยเขาก็ผูกใบพัดซะไม่ปล่อยให้สู้ เคยปล่อยให้สู้อยู่ 2-3 ปีเรารู้ว่าทนได้แหละแต่ท่านอยากจะเก็บเอาไว้นานๆเป็นที่ระลึกเพราะท่านใช้เงิน ราษฎรเงินพวกเราเนี่ยที่ทำบุญไปเนี่ย 2-3 แสนไม่รวมค่าแรงนะครับทำอีกปีกว่ากับ2 ปี ทีนี้ฝรั่งกลุ่มนี้เขาก็บอกโอเค ถ้างั้นเราก็ย้ายจุดหมุนเนี่ย ย้ายออกมาสักหน่อย เยื้องซ้ายก็ได้เยื้องขวาก็ได้ นึกภาพไหมฮะเยื้องขวาก็ได้เยื้องซ้ายก็ได้ หรือ ลมมาแล้วเชิดซะไม่มีลมเราก็ใส่สปริงนี้จะเป็นสปริงระบบสปริงดึงกลับมา ยืดขึ้นแล้วก็กลับใช้น้ำหนักของหางเสือในถ่วงพอลมมาเชิดหน้าไว้รอนิดๆกับสัมพันธ์กับน้ำหนักของหางเสือ พอลมมาแรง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 ขนาดนี้นะ12 เมตร15 เมตร20 เมตรมันก็จะเริ่มลู่ตามลมนึกภาพไหมครับก็ปะทะเบาเบาแรงไปพอลมมันอ่อนปุ๊บ หางเสือก็จะ ใบพัดก็จะกระดกขึ้นมาสู้แทน ถ้าลมแรงๆบวกกับน้ำหนักหางเสือก็เชิด เป็นการอ่อนให้เหมือนต้นอ้อนึกภาพไหมครับตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้พอลมแรงๆมาปุ๊บเนี่ย ก็จะเสียศูนย์ หางเสือก่อน สมมุติว่านี่ลมมาลมมาทางนี้แล้วกัน พอลมพัดมาแรงๆปุ๊บมาปะทะตัวนี้ กังหันก็จะเสียศูนย์ หางเสือก็พายงัดไว้ พายงัดไว้ตัวนี้ก็พายตัวนี้ก็สู้กัน ลมแรงสู้ไม่ไหว ต่างคนก็ต่าง ยอมเขาแล้วกันเห็นไหมครับมันก็จะเริ่มงองอขึ้นงอขึ้นงอขึ้นโดยน้ำหนักของแรงลมก็จะแรงขึ้นแรงขึ้น น้ำหนักหางเสือตัวนี้ก็จะสัมพันธ์กันอีกว่าแรงลมเท่าไหร่ถึงจะยกเขาขึ้นได้ ใบพัดตัวนี้ก็ต้านมาไว้ ต้านไม่ไหวก็ทุกคนก็ เอาส่วนบางให้เห็นไหมครับเอาส่วนบางให้ ลมก็ผ่านไปได้ง่ายปิ้วปิ้ว เพราะฉะนั้น ใบพัดเชิดหน้า4 องศาไม่ต้องกลัวตีเสา หางเสือเราก็ ด้วยมุมบากของหางเสือเนี่ยก็จะทำให้เขางอนสุดได้เท่านี้ชิดสุดเลยปึ้งไม่เกินนี้ ถ้าบากเกินหางเสือก็จะเลยมาตีกับใบพัดแตกนะครับ ทีนี้ ปล่อยมาเดี๋ยวอาจารย์ถือนี่จับไว้ พอลมอ่อนๆทำไง เราจะมีทางในนี้มันก็ลื่นใช่ไหมครับด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกก็จะทำให้หางเสือเนี่ยค่อยๆตกลงมา มือปล่อยมือนี้ เห็นไหมครับพอตกลงมาปุ๊บ ปล่อยมือนะ ปล่อยมือนะเห็นไหมครับทุกคนก็จะหันหน้าสู้ลมต่ออีก นึกภาพออกไหมครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างตัวนี้พองอออกมาปุ๊บ เจอพัดลมพัดมาทางนี้อีก ก็งัดใบพัดสู้ ลมแรงๆค่อยก็หลบลมอ่อนๆก็สู้ก็ล้อลมอยู่อย่างนี้นะครับ อีกคำหนึ่งที่เขาที่สับสนกันก็คือ กังหันลม100 วัตต์ กังหันลมตัวนี้200 วัตต์ กังหันอาจารย์บรรจงกี่วัตต์ 2,500 วัตต์ เขาบอกเฮ้ยไม่จริงหรอก เดี๋ยวผมเหนื่อยแป๊บนึง มันจะมีคำว่า rated rated คือพลังงานสูงสุดที่คุณทำได้ นะครับ กับพลังงาน พลังงานเฉลี่ย ทีนี้พลังงานเฉลี่ยตัวนี้จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ5เมตร พลังงานที่ลมที่5เมตรต่อวินาทีเนี่ย เขาจะให้พลังงานอยู่ที่100วัตต์ ลม5เมตรต่อวินาทีก็คือ ลมที่1เมตรมันเท่ากับ 3.6 กิโลเมตรก็ประมาณ10กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณ10กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือ3เมตรเขาเริ่มจ่ายพลังงาน10ประมาณ15 16เขาถึงจะจ่ายพลังงานที่100วัตต์ นะครับ จ่ายพลังงานที่100วัตต์ เดี๋ยวช่วงเดี๋ยวพอเราจะพักเบรกปุ๊บพอเข้าวิชาการปุ๊บจะมีกราฟให้ดู พอลมที่5เมตรเฉลี่ยอยู่ที่100วัตต์ แต่กังหันลมชนิดนี้แปลก มีแม่เหล็กถาวรอยู่2ชุดเนี่ย พอลมเพิ่มอีก1เท่า พลังงานเพิ่มเป็น8เท่า จาก5เมตร5เมตรต่อวินาทีได้100เฉลี่ย